ทุกคนค่ะ พามาเข้าอุโมงค์อีกแล้วค่ะ <laughs> เป็นทางยาวอุโมงค์เลย อันนี้ก็เป็น ทุ่งดอกคาโนล่าค่ะ เหลืองอร่าม เมืองที่เราอยู่เป็นทางตอนเหนือนะคะ ของเยอรมัน เป็นเมืองเล็กๆอะค่ะ จะว่าชนบทก็ว่าได้ ทางนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย มีต้นไม้หักอยู่ตรงนั้น ต้นไม้หักจากลมนะคะ บางครั้งลมแรง ถ้าวันไหนลมแรงอ่ะ เขาก็จะปิดเส้นทาง ที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะๆค่ะ เขาก็จะปิด ไม่ให้รถผ่าน บางวันมันมีลมแรง ทางนี้ก็ขรุขระหน่อย มันไม่ใช่ทางจักรยานนะคะ ทางเนี้ย ดูต้นไม้ล้ม ต้นไม้หักโค่น ถ้าให้มาเดินก็ไม่เดินนะคะ <laughs> มันน่ากลัวเกิน ตอนกลางคืนนี่ไม่ต้องมาเดินเลย มืด ดอกคาโนล่าคือแบบว่าหอมมาก กลิ่นแบบ ไปยืนตรงไอเนี่ยเหนือลมอะค่ะ พัดกลิ่นมา <laughs> หอมมาก อันนี้ก็เป็นอีกทุ่งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ เขาปลูกอะไร แต่ไม่น่าจะปลูกหรอก เป็นเขียวๆ น่าจะเป็นหญ้าขึ้นมากกว่า นี่ค่ะ อันนี้ก็สิ้นสุดทุ่งเขาปลูกแค่นี้ เขาปลูกถึงแค่นี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น แปลงโล่ง เขาไม่ได้ปลูกทุกปีนะคะเหมือนว่าเขาสลับอะค่ะ ปีนี้ปลูกฝั่งนี้อีกปีนึงปลูก อีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ปลูกฝั่งเดียว ทุกปีทุกปี ไม่แน่ปีหน้าเขาอาจจะปลูกลงแปลงนี้ก็ได้ แล้วแปลงนู้นก็ปล่อย เนี่ยข้างทาง เป็นป่าเป็นนี่ พูดถึงทางเนี้ย สวยนะเดินเดินเล่นอะ แต่ว่าถ้ามาเดินคนเดียวอะน่ากลัว แต่เราไม่ได้เดินไง <laughs> เพราะมันเป็นทางยาวเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นถนนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะถนนนี้ค่ะ เนี่ยสองฝั่ง ขาไปขามาเนี่ยถ้าสมมุติว่าลมแรง ถ้าสมมุติว่ามีลมแรงมีพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกั้นถนนตรงนู้นปิด ไม่ให้รถผ่าน เพื่อป้องกันพวก กิ่งไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันมีต้นไม้เยอะตรงเนี้ย ป้องกันกิ่งไม้ป้องกัน กิ่งไม้ล้มทับ ต้นไม้กิ่งไม้ล้มทับต้นไม้ <laughs> กิ่งไม้ล้มทับรถ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหน่อยนึงป่าในเมืองค่ะ เขาเรียกป่าในเมืองเนาะ ก็จะมีแบบ ทั้งเสียงนกร้องแล้วก็ทั้งเสียงรถวิ่ง ก็จะมีต้นไม้บางส่วนที่เขาตัดค่ะ ตัดเพื่อว่า เวลาลมพัดอะไรเขาก็ป้องกันไม่ให้มันไอ้นี่ ล้ม นี่ทางนี้ก็เป็นทางเดินได้นะคะเอา ล้มต้นไม้มาขวาง สวยนะคะ ถ้าไม่มีเสียงรถอะ <laughs> ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันหน้าจะไปที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย